รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีครับ เลียวนะครับ จากช่องเอกแคมปิ้งนะเรียวๆนะครับ วันนี้ก็ มีธุระนะครับแล้วก็ผ่านมาองค์พระพอดีนะครับได้ยินเสียงพระสวดนะครับ ก็ได้หูดีขึ้นมานะครับก็เลยต้องเลี้ยวเข้ามาดูซะหน่อยนะครับ เข้าไปดูกันหน่อยนะครับว่า มีงานอะไรหรือเปล่านะแต่ว่าหลักๆก็ต้องเข้าไป กราบนะครับ นี่คือพระปฐมนะครับเข้าไปกราบหลวงพ่อก่อนเนาะ เจดีย์ฐานเป็นระฆังคว่ำนะครับแล้วก็มีการครอบไว้อีกทีหนึ่งเป็นที่รู้กัน โดยทั่วๆกันนะ เพราะประวัติก็ยาวนานมาแล้วนะครับ อ่ะสาธุสาธุนะครับพอดีผ่านมานะครับก็ เก็บตกให้นะครับ ไหนๆก็ไหนๆเลยนะครับไม่เข้ามา ผ่านมาแล้วไม่แวะเข้ามาองค์พระมันก็ไม่ใช่นะครับ ชมความงามกันนะเดี๋ยววันนี้กลับไปตัดให้นะครับ อันนี้ล่าสุดนะ จะเป็นเทปล่าสุดเลยนะครับของผมนะของคนอื่นผมไม่รู้นะ <laughs> เอ่อ สายานุศิษย์ก็ค่อนข้างจะเยอะนะ นี่ก็ไม่ใช่วัน นักขัตฤกษ์หรือว่าวันหยุดนะครับก็ยังมีผ่านมานะครับก็ใครมีเวลาก็เรียนเชิญนะครับ อ่ะมาสาธุตรงนี้ก่อนนะ บางจุดเขาไม่ให้ถ่ายนะครับ ถ้าเข้าไปในโบสถ์บางจุดห้ามถ่ายนะผมก็จะคงจะถ่ายไม่ได้นะผมขอดูรอบนอกนะครับแต่ว่าในในโบสถ์เขาจะมีพวก ภาพเขียนนะครับฝาผนังนะ ซึ่งมันสามารถนะเอาไป สู่โลกภายนอกได้นะครับควรจะอยู่ในที่ของเขานะถ้าเป็นไปได้ก็เรียนเชิญมาชมด้วยตาตัวเองจะดีกว่านะครับ เขาห้ามถ่ายทอดนั่นเองนะครับสาธุสาธุครับ การบูรณาการก็ กรมศิลป์เช่นเดียวกันนะครับกรมศิลป์เขาก็มาดูแลตลอดนะครับตามอายุของเขานะครับ เขาก็มีบุญของเขานะกรมศิลป์ได้เข้าไปเห็นของ ของแท้แท้นะครับอยู่ข้างในนะ อย่างพวกเราก็อดนะครับ <laughs> ดูได้แต่ว่ากรมศิลป์เขาถ่ายมาก็ดูตามกรมศิลป์เขาแล้วกันนะครับ ของแท้เหมือนกันนะครับ อ่ะ ขึ้นมาข้างบนก็ ผู้สูงอายุก็คงได้อยู่นะ ไม่เหมือนปีนภูเขาที่อื่นนะ นี่นะครับบรรยากาศ บรรยากาศครับ ของแท้แท้ ข้างในถ่ายไม่ได้หรอก ผมเคยจะขอเขาทิ้งแล้วไม่สำเร็จนะครับต้องเป็นช่องใหญ่จริงๆนะครับถึงจะเข้าไปถ่ายได้นะ ตั้งนะโมสามจบจะเข้าไปนะ อาจจะขอเข้าไปชแวบชแวบไม่รู้จะได้ไหมเนาะแต่ดูทรงแล้วไม่ได้นะ ไปเดี๋ยวไปสำรวจรอบๆก่อนแล้วกันเข้าเข้าไปข้างในนะโย อ่ะต่อครับ แน่นอนนะครับว่าวิหารทางทิศใต้นะครับก็คงจะห้ามชักภาพหรือถ่ายรูปนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ดูอยู่นะครับอย่าไปมือบอลนะครับเพราะว่าแตะภาพ รอยเหงื่อรอยอะไรจากมือเรานะครับมันจะทำให้ภาพเขาเสียนะ ตีมือหักเลยครับมีกล้องทุกจุดเลยนะครับอายเขาตายเลยยันลูกบวชเลยนะครับไม่ทำอะไรเสื่อมเสียอย่างนี้ ก็ ที่ที่ คำนวณมาคร่าวๆนะครับที่ถามเขาข้างในนะครับ <coughs> ก็เข้าไปกราบนะครับจะมีพระอยู่สองชั้นนะครับ ต้องมาดูเองนะครับในเรื่องของผนังโบสถ์นะครับผนังวิหารนะครับของตอนนี้ขึ้นตรงกับกรมศิลป์นะโดยตรงเลยนะครับทางวัดที่เป็นเจดีย์ก็ ต้องแจ้งกับกรมกรมศิลป์เหมือนกันนะครับเพื่อเข้าไปบูรณาการนะจะมีหัวหน้าเขาอยู่นะครับจะมีหัวหน้าคอยดูแลอยู่นะครับข้างด้านในนะที่สามารถเข้าได้ไม่กี่คนนะครับ พอเห็นอะไรชำรุดก็แจ้งกรมศิลป์นะครับให้กรมศิลป์เข้าไปดูแลนะ เอ่อย้ำอีกครั้งนะครับว่าข้างในนั้นห้ามไปชักภาพถ่ายรูปนะแล้วก็ไปจับต้องรูปเขานะครับด้านในนะทางวิหารทางด้านทิศใต้นะครับห้ามนะครับนี่ทางนี้ แต่เข้าไปดูเองผมว่าจะ work กว่านะ อย่าไปถ่ายออกมานะครับ เสียชื่อนะครับ กล้องวงจรปิดรอบเลยนะ อายยันลูกบวชเลยครับ อ่ะดูเป็นกุศโลบายไปแล้วนะครับ ด้านนี้นะวิหารทางทิศใต้ทิศใต้ อ่านี่แหละครับ ไปดูด้วยตานะครับ จริงๆมันมีแหละคนที่เขาถ่ายของกรมศิลป์เขาต้องถ่ายมาอยู่แล้วนะไปดูใน YouTube เอาแหละแต่ว่ามาดูด้วยตาผมว่า get กว่านะ สวยมาก น่าจะเป็นการวาดของ ช่างนะครับตั้งแต่ปีห้าห้าสองนะ วาดมาปีห้าสองแล้วเสร็จนะครับ ก็ระยะเวลาในการวาดนะครับ ตอนนี้อายุอายุของเขานะอายุของภาพเนี่ยประมาณสิบปีเศษนะครับแต่ว่าที่วาดวาดมาเนี่ยมันจะมีช่างอยู่สองคนแต่ว่าทีมงานก็ก็มีมีเยอะอยู่นะครับ หลักๆก็ มีอาจารย์อยู่สองสองคนนะครับสองท่านนะครับที่ว่าใช้เวลาประมาณแปดปีนะ แปดปีแล้วเสร็จนะครับ ความน่าจะเป็นนะครับเป็นน่าของเดิมๆมันก็เป็นผนังไม่มีภาพนะโทนขาวเลยนะครับยังไม่มีการลง ลงรายละเอียดราย detail อะไรนะครับพอทำออกมาเสร็จก็จะเป็นเรื่องราวต่างๆนะครับเข้าไปดูเองนะครับว่า ชีวประวัติมีทั้งด้านนอกและด้านในนะครับมีสององค์พระประธานหลักๆนะครับ พระประธานเอ่อพระนาคปกก็อยู่ด้านในสุดนะครับเวียนซ้ายออกขวานะครับให้เป็นจิตลักษณะนะ ไปครับไหนเกริ่นมาทางวิหารทางใต้ไปแล้วนะครับผมจะพาเข้าไปดูข้างบนนู่นเลยนะครับ อ้อมไปทางไหนดีล่ะ ทะลุเข้าไปเลยนะครับมันเข้าได้ทั้งหมดสี่ทิศนะครับคุณจะเข้าทิศไหนมันก็ เงยหน้าขึ้นไปก็เห็น <laughs> องค์พระนะครับ องค์พระปฐมอยู่ข้างบนนะเนี่ยผมจะเข้าซอยนี้แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการโอ้ หนังสไตล์วินเทจนะผมมาแล้วก็เสียก็เสียงตื่นเต้นนะอันนี้สามารถเข้าวิหารได้แต่ว่าตรงนี้เขาปิดประตูเท่านั้นเองนะครับ อ้าวละไปสวยๆครับยาวๆเรียวๆนะ จะไม่ถ่ายเยอะนะครับกล้องโปรโปรแม่งกินแบตเตอรี่มาโหฬารมาตาไทยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดเยอะนะครับน่าจะขึ้นไปข้างบนได้นะอ้อมๆไปแต่ขึ้นไปก็ไม่มีอะไรนะครับผมว่า อยู่วนรอบนอกจงกรมรอบนอกดีกว่ามั้ย ให้ดูนะ เออ นี่แต่เหมือนเคย เคยขึ้นไปนะผมเคยขึ้นไปจะมีประตูทางเข้าอะไรสักอย่างนะ แต่ข้างในเนี่ยคุณทะลึ่งปีนไปไม่ได้นะครับเวลาชี้นิ้วองค์พระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับใช้นิ้วก้อยนะ นั่นนะครับขึ้นไปไม่ได้นะข้างบนนั้นรูนะแต่รอบๆผมว่าขึ้นได้นะมันมีทางขึ้นนะครับ ไปไปดูคร่าวๆก็แล้วนะครับวันนี้ผมใช้ระบบ สี่ เค นะไม่ใช่ ห้า เค นะคิดว่าจะน่าจะเอาตัวรอดในการถ่ายครั้งนี้ได้นะครับ แต่กังวลอย่างเดียวนะครับ กังวลเรื่องไมโครโฟนนะครับ เคยเจ๊งกระบงเกี่ยวกับการถ่ายมาหลายรอบนะครับถ่ายเกือบตายนะครับสุดท้ายไม่มีเสียง <laughs> งานนั้นถือว่า fail เย่ยู เย่ยู fail ถ่ายเกือบตายสุดท้ายไม่มีเสียงไมโครโฟนนี่ต้องดูให้ดีนะใครเป็นยูทูบเบอร์นี่ จะเมาไม่ได้เลยนะครับสติต้องสตังต้องอยู่เหนือกับเนื้อกับตัวเลยนะ ด้านในก็ผมวนให้ รอบนึงดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวผมกลับไปเอารถทางด้านเดิมนะ บอกก่อนนะครับว่า มาถ่ายแบบฉุกละหุกเลยนะครับไม่มี detail ในเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์มากมายนะครับเหมือนเคยบอกไปหลายทีแล้วนะครับผมเคยมาถ่ายแล้วนะในเรื่องประวัติศาสตร์ในการเจอ เจอระฆังคว่ำนะครับก็พระมหากษัตริย์ได้ทรงย้ายมานะครับมาอยู่ที่นี่แล้วก็ครอบไว้นะครับเพราะว่ามันจะเสื่อมตามอายุนะแล้วก็ ใช้การ ครอบไว้จะได้ดูแล สภาพด้านในได้นะครับโดยที่ การบุบสลายและการเสียหายมันน้อยที่สุดนะฝนฟ้ามันก็ทำลายไปนะนะตาม ประวัติศาสตร์ก็เสียดายเนาะ ด้วยเทคโนโลยีสมัยก่อนมันไม่สามารถทำปูนทำนู่นทำนี่นะ ทำให้มันทนแดดทนฝนได้เหมือนปัจจุบันนะต้องเข้าใจนะ วนรอบนึงเลย มาชมเองนะครับ จิตรกรรมผาผนังของทางช่างเขานะ ผมจำไม่ได้แต่ชื่อปักปกรณ์ปะอะไรเนี่ยคุณก็พิมพ์ไปเลยนะครับผมผู้วาดนะ ผู้วาดผนังทางทิศใต้นะครับของทางองค์พระปฐมเจดีย์ก็จะขึ้นเป็น เฟซบุ๊ก เขานะไปติดตามดูนะครับ ช่างฝีมือนะครับ ก็น่าจะถ่ายลงเฟซเขาด้วยแหละผมดูทรงแล้ว ด้านล่างก็จะมีองค์พระรายล้อมเต็มไปหมดเลยนะครับทุกช่องทุกช่องเลยนะ มีเวลานะครับก็มาช่วงเย็นๆดีกว่านะครับ แต่ผมมาต้องผ่านมาแล้วมันมาช่วงกลางกลางวันเนี่ยแดดเปรี้ยงๆพอดีเลย แต่มาเย็นๆก็จะเดินชิวๆนะลมร่มรื่นก็สงบสงบดีนะ ผมไม่รู้นะว่าใครยังไม่รู้อีกว่าองค์พระปฐมเจดีย์เนี่ยมาทางไหน <laughs> น่าจะมีรู้รู้ทุกคนแล้วมั้งว่ามายังไงนะเด่นเป็นสง่านะครับ เมื่อล่าสุดนี้ก็เพิ่งจะเล่นสงกรานต์ไปนี่ ซอยต้นสนนะครับผู้คนคับคั่งเลยนะครับ เฮ้ย เอาละพระคุณเจ้าแดนโย อ่ะสรุปรอบๆนี้ไม่มีทางขึ้นนะ ไม่มีทางขึ้น หอบกันทีเดียวนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะกดทำไมกูไม่หลบแดดวะโง่จริง ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องเอกด้วยนะครับ จะเป็นอีกกระบอกเสียงนะในการพาไปชมวัดวาอารามต่างๆนะ ผ่านไปเจอตรงไหนก็เอาตรงนั้นแหละครับถ้าแบตเตอรี่ผมยังไม่หมดซะก่อนนะ เมมผมไม่เต็มนะ จอดก่อนเลยเดี๋ยวใส่ให้นะครับ อุ้ยมีการมาถ่าย YouTube เหมือนกันเลย <laughs> เดี๋ยวนี้เขาก็ถ่าย YouTube กันหมดเลยนะครับ คิดไม่ออกบอก YouTube นะเต็มไปหมดในช่อง เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปวนรอบเหมือนกันมันเคยขึ้นนะ เหมือนผมเคยขึ้นนะพาขึ้นไปอ่ะ มันเหมือนมีทางเข้าอยู่นะผมไม่แน่ใจมันเข้าทางไหนวะลืมไปแล้วไม่ได้มานานแล้ว แย่อยู่ ฮะ เดินอ้อมนี้เดี๋ยวผมลงทางนู้นเลยนะครับ โอ้ย มาทางโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาล โรงพยาบาลนครปฐมได้นะครับ ยิงตรงมาโรงพยาบาลนครปฐมนะถ้ามาจากปิ่นเกล้านะ ถ้าคุณมาจากวงเวียนใหญ่ก็ออกนครชัยศรีมานะครับ แล้วก็ตบขวานะครับก็จะเจอเลย องค์พระ ตื่นตาตื่นใจนะครับใครไม่เคยมาก็นะ ด้านล่างเดี๋ยวพาไปดูนะจะเป็นพวกถ้ำเทิมอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวพอถ่ายพอสังเขปข้างล่างให้ได้นะ คลิปนี้ก็ประมาณสักยี่สิบนาทีก็พอเนาะ ให้ดูบรรยากาศนะแล้วก็ดูหน้าผมไปด้วยนะเผื่อจะคิดถึงกันนะครับ โย่ <laughs> หยอกหยอกหยอกกูหยอกเทปกูหยอกทุกเทปเลย อ่ะเดี๋ยวลงทางนี้ดีกว่าครับผมว่าผมหลงแล้วครับ เมื่อจะเคยเดินมาแล้ว นี่ต้องออกทางไหนวะ หลงหลง เย่อยู่ เฮ้ย เดี๋ยวทางนั้นเคยมาแล้วนี่หว่า ออกไหนอะ เดี๋ยวลงก่อนแล้วกัน โธ่ เฮ้ยชีวิต หลงอยู่ในองค์พระปฐม หาทางออกไม่เจอนี่นี่ออกทางนี้นี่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  เออ แหมนึกว่าจะออกไม่ได้ซะแล้วนะครับ ฮะนี่นี่เขาจูงมือหลานจูงมือแฟนนะครับบุตรลงบุตรหลานมาเย็นๆน่าจะสงบสุขกว่านะผมว่านะเอ้านี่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  ของเก่าของเรานะครับผมว่า มันจะมีโซนของเก่าให้เราดูด้วยนะเป็นคล้ายๆพิพิธภัณฑ์นะครับ อันนี้ก็อยู่ทางด้าน ขวาไอ้ซ้ายมือนะของทาง <coughs> ของทางวิหารทางด้านทิศตะวันตกนะครับ นี่ก็เป็น ร่องรอยอารยธรรมนะสมัยก่อนนะครับ ใครไม่เคยมานะไหนๆผ่านมานครปฐมก็เรียนเชิญนะครับ มาดูนะ มากราบพระนะครับขอพงขอพรนะก่อนจะเดินทางต่อไปนะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองนะครับ อันนี้ร่องรอยก่อนก่อนนั้นนะแต่เดี๋ยวนี้เขาปิดไปแล้วนะครับ เข้าชมนมัสการนี้ปิดไปแล้วนะครับ ขอขอพรถ้ำตะเคียนทอง แต่ก่อนมีนะ เดี๋ยวนี้ด้วยเศรษฐกิจนะและความร้อนเลยว่าผู้คนก็ ลดหายไปนะครับก็ทำให้เขาต้องปิดบางส่วนนะ เพื่อไม่ให้ สิ้นเปลืองในการดูแลมากนะครับ อ๋อ โอเคส่วนมากเป็นเจดีย์นะเจดีย์หลักๆข้างล่างลงได้นะ แต่พระทำวัดอยู่ พระสวดวะ ลงไปไหม ไหนๆก็ได้ไหนแล้วครับเรียวไทม์ไปเลยนะครับ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปดูหน่อยเฮ้ยไม่ใช่ดิต้องบอกว่าลง อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้ครับ พระทำ กิจกิจ กิจสงฆ์อยู่นะครับเราลงไปไม่ได้นะครับ ไปมาทางนี้ มาทางนี้เดี๋ยวขากลับเราก็ออกตรงนู้นไปเอารถออกเลย นี่เดี๋ยววนให้รอบหนึ่งแล้วกันนะครับ มากราบตรงนี้ได้ ไม่แน่ใจตรงนี้ถ่ายได้ไหมนะ เดี๋ยวลองถามดูก่อนนะ อันนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวนะทิศใต้ ทิศเหนือดิ นี่จะเป็นทิศเหนือนะ เรียวเรียวม้วนเดียวจบนะครับ ไม่เปิดเปิดไหม ไม่เปิด สาธุสาธุครับ จะ อ้าวสาธุสาธุ อ้าวล่ะ ผ่านมาก็อย่าลืมนะครับเข้ามากราบนมัสการนะครับ ทำบุญตามกำลังศรัทธานะ วัตถุปัจจัยนะครับ เอ้า นี่หรือเปล่า ผมต้องออกทางนี้หรือเปล่าเฮ้ยใช่ป่ะมันไม่ใช่ไม่ใช่ผมต้องออกทางนู้นถูกแล้วนี่ประตูน่าจะเป็นทางทิศเหนือนะ โบสถ์เหมือนจะเข้าได้ป่ะวะเขาเปิดหน้าต่างไว้นะครับ เปิดหน้าต่างไว้อะแต่ว่าประตูปิด เสียดายจุง เสียดายจุงเบย เอากล้องขึ้นไปแทนแล้วกันนะครับพี่น้องครับ อ้าว น่าจะขึ้นบ่ได้ดอก เสียใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเอาเอาเฉพาะ ตัวกล้องเข้าไปแล้วกันนะครับ ตาดีๆก็ดูเอาเด้อ อ้าว ข้างในก็มีการเริ่มมีการบูรณะนะครับ ก่อสร้างปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะ ไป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  เชิญทางนี้เลยครับ ช่องเอกแคมปิ้งก็ จะปุบปุบโผล่นะแล้วครับบางทีช่วงนี้ร้อนมากเลยนะครับ heat stroke กินน้ำเยอะๆนะ อย่าเป็น panic ตายกันหมดนะครับ โอ้ร้านนี้ก็สวยนะครับ โอ้ยิ่งใหญ่อลังการเลยนะครับ จริงๆวัดไทยก็ สวยทุกที่นะครับทุกจังหวัดแหละ ใครอยู่จังหวัดไหนก็จงภูมิใจในสิ่งที่ท่านมีในจังหวัดของท่านด้วยนะครับ ไปบูรณาการไปกราบไปไหว้ไป กวาดนู่นนี่นั่นนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็ ช่วยในเรื่องของ จิตใจนะ อันนี้ศาลเจ้าพ่อปราสาททอง นี่ทางลงศาลเจ้าพ่อปราสาททองนะครับ ไป รอช้าอยู่ใหญ่ ใส่ไฟเข้าไป ติดสปอตไลท์ ติดสปอตไลท์เข้าไปเชิญครับ อ้าวละ ศาลเจ้าพ่อปราสาททองนะครับ ดินแดนทอง มองศิลปะเจ้าพ่อปราสาททองโอเคอยู่ภายในประเทศนี้โอเคไป ดูคร่าวๆ เอา ออกทางนี้ก็ได้นะหรือทางนู้นก็ได้นะครับ อันนี้ก็ออกได้มีสองชั้นอ๋อทางนี้ออกทะลุทางที่จะมีคุณพระพระสวดเมื่อกี้เรามาทางนี้ ทางนี้ทางนี้ ถ้าหากเราไม่รู้เราจะตามไปดู อ้าว อ๋อนี่ไง ศาลเจ้าพ่อปราสาททองนะครับถอดรองเท้าด้วยนะ อ๋ออยู่นี่เองนะครับ ศาลเจ้าพ่อปราสาททองนะครับ อืมเข้ามาแวะมาได้นะ เสียงเซมซีนะครับศาลเจ้าพ่อเสือ นี่ศาลเจ้าพ่อเสือครับ ศาลเจ้าพ่อเสือ อ่ะถ่ายใกล้ๆเลย ศาลเจ้าพ่อเสือ นี่ศาลเจ้าพ่อปราสาททอง ศาลเจ้าพ่อปราสาททอง นี่นะครับ สาธุสาธุนะครับร่วมกันนะครับ เป็นพระเก่านะครับ ศาลเจ้าพ่อปราสาททอง ด้านนี้มีอะไรไหม ด้านนี้ไม่มีอะไร โอเคสาธุสาธุนะครับร่วมกันนะ ไปเดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่ง สวยนะครับ ไป ผมปิดไฟก่อน มันช่างจ้าซะเหลือเกิน มันช่างจ้าซะเหลือเกิน ต้องแปลกใจนะครับทำไมผมมีหนวดนะครับ ช่วงนี้ออกรายการบ่อยนะครับ ออกท่องเที่ยวบ่อย แผนก ไทยอะไรนะ ไม่เป็นไรไป ไปครับกลับทางเดิม กลับทางเดิม โอ้ย ออกไปกินนะ ไป ไปคนมาด้วย ไปแล้วไป อย่าขึ้นทางนี้ ไปครับมีอีกจุดหนึ่งครับ ถ่ายแบบม้วนเดียวจบเลยนะครับ ให้หนุ่มสาวเขาก็มา ไปวัดนะครับมาวัดอะไรดีกว่าดีกว่าไปเที่ยวอะไร เกเรเกเรนะครับนี่ดูไว้นะครับ อ่ะต่อครับแบตเตอรี่มันร้อนนะครับเมื่อกี้เครื่องมันน็อกเอาท์ไปแล้ว ตอนนี้อยู่ทางทิศใต้นะครับ นี่ ต้นจันนะครับ เออ ต้นจันนะครับต้นจันอันนี้ปลูกเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบนู่นเนี่ย อ่ะดูตา ว้าว โตขนาดนี้นะครับสิบกว่าปี เอ่อ รอสิบนะครับ รอสิบเป็นคนอ่ะมาทางทิศใต้นะครับดูต้นจันไปแล้วนะครับของรัชกาลที่สิบนะก็มานะครับทำบุญนะ เติมบุญเติมกุศลนะครับ นี่ จุดเทียนลอยกันนะครับ เดี๋ยวแบบเรียวๆนะครับโอ้นี่พระนะครับใครสนใจมาบูชาได้นะ เอ๊ะอ่ะผมลืมแว่นตามานะครับ สู้แดดไม่ไหวจริงๆครับทิศนี้คนเยอะมากๆเลยนะครับ นี่นะครับทิศนี้ แล้วก็โอ้โหเงินบริจาคนะครับมากมายเลยนะครับทิศนี้โอ้ คนเยอะเพราะอย่างนี้นี่เองนะครับ พระประธานพรนะครับองค์ใหญ่มากๆเลยนะครับ อ่าหนุ่มๆสาวๆก็มาเซลฟี่กันนะมาทำบุญร่วมกันนะครับอ่ะทิศนี้คึกคักมากเลยครับ พระร่วงจำลองนะครับ พระร่วงจำลองนะครับสวยๆนะครับแล้วก็เข้าไปกราบองค์พระใหญ่ด้านในนะครับ พระประธานพรด้านในนะครับ ซื้อที่ดินถวาย เอ่อพ่อพระร่วง ตามศรัทธานะครับอ๋อนี่คือพระร่วงนะครับ องค์ใหญ่นี่เขาเป็นพระร่วงนะ เดี๋ยวเข้าไปดูนะอ๋อพระร่วงครับ นะครับ สาธุสาธุเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปต่อนะครับเดี๋ยวไปต่อเห็นมีพิพิธภัณฑ์ของเก่าด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเราในทาง ทิศใต้นะไปเดี๋ยวไปต่อครับเดี๋ยวเจอกันอีกที่หนึ่งไปยุ่ง ครับ ผ่านจากพระร่วงโลดนฤทธิ์นะครับ ทางทิศ ทิศใต้นะครับ เราก็จะออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สำนักร่มธรรมนะครับวัดพระปฐมเจดีย์นะครับสำนักร่มธรรม ห้องน้ำรอบทิศนะครับไม่ต้องกลัวนะเรื่องห้องน้ำนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ โอ้ทางนี้นะครับสำนักร่มธรรมนะ มานั่งลมเย็นๆชิวๆกันนะครับ ไปเดี๋ยวพาอ้อมตรงนี้อีกรอบนึงครับเดี๋ยวก็ไปปิดเทปเลยนะครับ เอกก็จะขับไปตัดนะครับไปโย เกรงว่าทางทิศเหนือนะครับ จะมีพระนอนนะครับ เดี๋ยวดูที่ พระนอนนะครับ หลวงพระ หลวงพ่อพระนอนองค์ใหญ่นะครับ ทางนี้ทางทิศเหนือนะก็เป็นสิริมงคลนะครับเข้าได้อยู่นะ เข้าไปดูแบบเร็วๆนะครับ น่าจะเข้าไปถ่ายได้นะตรงนี้นะ <coughs> อ่ะเดี๋ยวเอกขอดูนิดนึงนะครับว่าถ่ายรูปได้ไหมนะครับเดี๋ยวเข้าไปกราบกันนะแป๊บเดียวนะจุ๊จุ๊ไปจุ๊ นะ ต้องจุ๊จุ๊นิดนึงนะครับ เป็นสถานที่สงบนะ ด้านไหนนี่เกรงว่าจะถ่ายได้นะครับมีตรงทางทิศทิศตรงพระวิหารทางทิศ ทิศอะไรนะ อืมทิศตะวันตกหรือเปล่า ที่มีการวาดภาพอันนั้นถ่ายรูปไม่ได้นะครับตรงนี้ถ่ายได้นะครับเมื่อกี้ลองสำรวจดูแล้วไม่มีป้ายนะครับ อันไหนเขาไม่ให้ถ่ายก็อย่าไปอย่าไปถ่ายนะครับอย่าไปละเมิดนะครับบางสิ่งบางอย่างเขาห้ามนำออกไปนะ อันนี้ถ่ายได้นะครับศึกษาให้ดีก่อนนะก่อนจะมาทำอะไรก็ ว้าว รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ พระบรมสารีริกธาตุ น่าจะอยู่ด้านนี้นะ หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ ลงมาแล้วครับจากองค์พระนอนใหญ่นะครับก็ผมขออนุญาตปิดเทปตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับคาถาพุทธาต้นโพพันพุทธคยานะครับ เอ๋น่าจะปกอยู่ด้านหลังนะครับ เราต้องแอบมองอยู่นะครับ ไหนดูซิ นี่ไงครับ ต้นโพนะครับ ที่มีชื่อด้วยเข้ามากราบมาไหว้ได้นะครับแล้วก็ปิดเทปเลยนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เอกด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำช่องต่อไปนะจะไปไหนอีกทีหนึ่งก็รอกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับนี่คือปิดเทปเลยครับ อีกรอบนึงครับ อันนี้เป็นต้นโพนะครับพุทธคยานะครับ มาจากประเทศอินเดียนะครับ มาจากประเทศอินเดียนะครับ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ทรงนำเม็ดมาเมล็ดมาปลูกนะครับ เออ ต้นใหญ่นะครับมาครับ คงถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทริปหน้าจะไปไหนเอกก็จะ พำพาไปแล้วก็แจ้งเตือนทางกระดิ่งอีกทีนะครับยังไงฝากช่องเล็กๆไปด้วยนะครับ เกี่ยวกับพุทธศาสนาครับไปโย โอ้โห
I just feel alive. Oh, oh, I got that lifestyle, I'm fierce as hell.
Premium Beat dot com.
That brand new top model, that high speed fast throttle. Living it up, you know I don't even care. That I be turning heads, what all the kids said. 'Cause all I got is what I am, and I'm on fire.
Premium Beat dot com.
And what you want is what I am, baby, that's fine. Living it up, you know I don't even care what all the kids said. I just feel alive.
Premium Beat dot com.
I just feel alive.
Premium.